สีมงคลคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 14 ธันวาคม 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋า รองเท้า แว่นตานาฬิกาอะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่ผมกำลังจะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะใช้วิธี mix and match เอาทุกๆสีเลย หรือเอาแค่บางสีมาจับคู่ค้าเคล้าผสมผสานกัน ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ สีแรกคือสีเหลืองนะครับ สีเหลืองๆหน่อยนะ และสีดำนะครับดำซึ่งมากับขาวด้วยนะฮะดำแล้วก็ขาว เหลืองดำขาวและแดงนะครับ ขาวก็มาอีกเช่นกันนะถ้าอย่างนั้นสีนี้แหละ เหลืองดำขาวแดงนะครับ เหลืองดำขาวแดง ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ